ธรรมะจากถ้ำพระครูบาบุญชุ่มได้ส่งจดหมายจากถ้ำถึงลูกศิษย์เมื่อมีเวลายังไม่ตายนี้ให้รีบสร้างบุญแล้วก็เผยถึงโรคระบาดนี้ในเพจ Facebook มูลนิธิดอยเวียงแก้วโดยพระครูบาบุญชุ่ม ญาณสังวโร อรัญวาสีภิกขุได้เผยธรรมะจากถ้ำพระครูพ่อบุญชุ่ม ญาณสังวโรเมื่อวันที่ 20 กันยายน พ.ศ. 2564 หลังจากพระครูบาบุญชุ่มได้เข้าปฏิบัติเจริญกรรมฐานได้ทำการปิดวาจาบำเพ็ญเพียรในถ้ำเป็นปีที่ 3 ในประเทศเมียนมาและก็ได้เขียนจดหมายส่งออกจากถ้ำเป็นภาษาไทยใหญ่โดยแปลเป็นภาษาไทยว่าปีธรรม 2565 พรรษา พ.ศ. 2564 เดือน 10 เมืองขึ้น 15 ค่ำที่ถ้ำหลวงเมืองแก๊ดมีข้อเมืองขึ้น 15 ค่ำที่ถ้ำหลวงเมืองแก๊ดมีข้อบัญชาธรรมะเมตตาพระครูบาพ่อชุ่ม ญาณสังวโรขอเมตตาถึงพุทธศาสนิกชนลูกศิษย์ลูกหาทั้งหลายทุกบ้านทุกเมืองให้รับทราบกันโดยทั่วกันเราพระครูบาพ่อบุญชุ่มฉันได้ปกติดีมีความสุขกายสบายใจทุกวันเวลาได้พึ่งพาอาศัยบุญคุณพระรัตนตรัยครูบาอาจารย์บุญคุณบิดามารดาพร้อมด้วยคุณงามความดีทานศีลภาวนาสมาธิปัญญาปฏิบัติธรรมภาวนาเจริญเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาสภาวธรรมหลายประการมาช่วยหนุนนำให้มีความสุขกายสบายใจได้สร้างบารมีเมตตาโปรดผีสางคนสรรพสัตว์ทั้งหลายจนถึงปัจจุบันก็แก่ชรามีอายุ 58 ปีแล้วจะอยู่ไปได้อีกกี่ปีนั้นก็ไม่รู้ได้เอาบุญกุศลหนุนส่งให้เป็นไปตามเหตุปัจจัยเท่านั้นปัจจุบันนี้ก็เฒ่าแก่มาเรื่อยๆผมก็งอกเต็มหัวแล้วตาก็มัวมาหูก็ไม่ค่อยได้ยินพละกำลังกายก็หายไปเรื่อยๆซึ่งมันเป็นไปตามสภาวะธาตุธรรมดาสังขารธรรมนั่นแหละสิ่งใดๆนั้นในโลกนี้ไม่เที่ยงแท้เหมือนดั่งใจเราเป็นไปตามสภาวะธรรมเท่านั้นเราคอยดูแลรักษาธาตุขันธ์ให้เดินไปนี้เป็นทุกข์กับมันอยู่ทุกวันทุกคืนหาที่ดีไม่ได้สักนิดแก่เฒ่าไปเรื่อยๆวันหนึ่งก็จะมาได้เอาไปฝังดินเท่านั้นอันความทุกข์เหมือนธาตุขันธ์นี้ไม่มีอะไรอีกแล้วหาแก่นสารไม่ได้น่าเบื่อหน่ายน่ากลัวในโลกมนุษย์นี้หาสงบสุขใจไม่เห็นมีที่ไหนๆเลยสำหรับเรา ท่านทั้งหลายให้พากันแสวงหาสัจธรรมทางสงบร่มเย็นนิพพานสุญญตาธาตุด้วยเถิดท่านผู้ดีดาทั้งหลายอันว่ารูปนามธาตุขันธ์สังขารธรรมทั้งหลายเป็นอันว่างเปล่าเกิดมาแล้วก็รอคอยวันตายอยู่เฉยๆก็รอคอยวันตายเท่านั้นอยู่ไปก็ห่างหายแปรเปลี่ยนตายไปเป็นคนหนึ่งสองคนคนที่เคยคุ้นเคยกันรักกันเมตตากันก็ตายไปหลายคนแล้วหนออีกไม่นานเท่าไรเราก็จะได้ตายเข้าป่าช้าเหมือนกันเป็นดังเช่นดังคนอื่นอันว่าเรื่องเกิดแก่เจ็บตายนั้นมีไว้เป็นธรรมดาในโลกนี้สรรพสัตว์ทั้งหลายเกิดมาในโลกนี้แล้วมีเรื่องทุกข์เหมือนกันเท่านั้นเพราะเหตุนี้ควรรู้ตัวใครตัวมันมีสติสังเวชธรรมมรณานุสติอยู่ทุกคืนวันไม่หลงลืมสติธรรมะให้ขวนขวายพยายามสร้างบุญกุศลไว้มากๆและเมื่อมีเวลายังไม่ตายนี้ให้รีบสร้างบารมีทานศีลภาวนาสมถะวิปัสสนาปฏิบัติตามมหาสติปัฏฐานสี่หาทางสงบร่มเย็นนิพพานธาตุด้วยเถิดเกิดมาแล้วเฒ่าแก่เจ็บตายอย่าอยู่โดยเปล่าประโยชน์อย่ากินโดยเปล่าประโยชน์อย่าตายโดยเปล่าประโยชน์อย่าอยู่โดยให้วันเวลาผ่านพ้นไปโดยเปล่าประโยชน์พากันขวนขวายรีบสร้างคุณงามความดีบุญกุศลไว้มากๆอย่าให้มีเรื่องทุกข์ใจเข็นใจต่อคุณค่าของคนที่สร้างคุณงามความดีคุณค่าของผีเทวดาที่มีใจเมตตาคุณค่าของพุทธศาสนาที่เราท่านทั้งหลายช่วยกันยกย่องสรรเสริญนั่นแหละพระนิพพานนั้นอยู่ไม่ไกลเมื่อใจเรามีศีลมีธรรมะถ้าเรารู้จักกินมีศีลธรรมจะได้เข้าถึงพระนิพพานบุคคลผู้รู้จักรักษาใจตัวเองได้ห่างไกลเรื่องทุกข์เข็นไม่ตามใจความโลภความโกรธความหลงตัณหาอวิชชานี้เรื่องความทุกข์ห่างไกลจากใจเราเข้าถึงพระนิพพานแท้แลถ้ามีความเพียรพยายามวิริยะเอาเรื่องทุกข์หมดหายไปพ้นภัยทุกข์เข็นพระนิพพานนี้ใกล้มาเมื่อเรารู้จักไว้วางใจขออธิษฐานเมตตาให้พรชัยมงคลให้เจริญรุ่งเรืองมีความสุขกายสบายใจให้สมบูรณ์ทั้งโลกและทางธรรมและขอให้โรคระบาดกาละลงเมืองนี้หายหมดไปให้พ้นภัยอันตรายทั้งหลายให้มีความสุขความเจริญในโลกมนุษย์สวรรค์ถึงนิพพานอันประเสริฐเหมือนดังคำปรารถนาด้วยเทอญ